อันนี้อย่าทำแกงเขียวหวานกันนะคะ ทำแกงเขียวหวานกินกับขนมจีนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา รอให้น้ำพริกมันเดือดสักครู่นะคะ ให้น้ำพริกมันเดือดเดี๋ยวเราก็มา ทำการผัดเครื่องแกงกันนะคะ มาเลยอย่าทำแกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงนะคะทุกคน นี่ยาก็เตรียมเอาไว้แล้ว แต่ก่อนจะทำแกงเขียวหวานนี้เราต้องผัดเครื่องแกงกันก่อนนะคะทุกคน เพื่อผัดเครื่องแกงให้สุกเพื่อความหอมนะคะ ก็น้ำพริกก็เริ่มเดือด เดี๋ยวเราก็มาใส่เครื่องแกงแล้วก็ผัดนะคะ พอน้ำพริกเริ่มเดือด เราก็มาใส่พริกแกงกันนะคะ ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็กะปิค่ะ เรา ต้องมาผัดให้เครื่องมันสุกนะคะถ้าว่าเครื่องมันไม่สุกน้ำแกงเรามันบูดง่ายนะคะทุกคน ก็ต้องผัดให้มันเครื่องแกงให้สุกให้ดีก่อนที่จะ ทำการแกงนะคะ นี่ก็ผัดให้เครื่องมันละลายให้เข้ากัน เรามาทำแกงเขียวหวานกินกับขนมจีนก็ได้กินเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เล็กหน่อยนะคะ เราผัดให้มันเครื่องละลายเข้ากันให้ดีนะคะทั้งกะปิทั้งเครื่องทั้งน้ำตาลปี๊บนะคะ ผัดให้สุก ให้น้ำแกงมันแตกมันได้เลย ก่อนแต่ว่าเราจะใส่ลงไปทุกอย่างนะคะ ให้เครื่องสุกดีก่อน ก่อนจะเรามาทำใส่เครื่องแกงกันที่ใส่ไก่กันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอนุตรีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านยาเลี้ยวนะคะ เราต้องผัดเครื่องให้สุกให้ดีก่อนนะคะ อย่าขอความเหนือความตัวด้วยนะคะ คุณนุตรี ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกับยานะคะ วันนี้ยาทำแกงเขียวหวานค่ะ ทำแกงเขียวหวานกินกับขนมจีนกัน แต่ว่าตอนนี้ก่อนที่ว่าที่แกงเรามาผัดเครื่องแกงให้สุกก่อนนะคะ เครื่องแกงมันจะได้ไม่เหม็นเขียว เพราะว่า ก็ต้องมาทำผัดเครื่องแกงก่อน
ยายขอบคุณคุณย่าใจก่อนคุณย่าใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณย่าใจนะคะ ขอบคุณพวงมาลัยน้ำใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ <laughs> อย่าเดียว ยังไม่ลุกเลยค่ะ ยังไม่ลุกเลยกำลังผัดเครื่องแกงอยู่เลย นี่จะได้ทีเลยนะคะทุกคน พอเราผัดเครื่องแกงให้สุกดี เพราะว่าเครื่องแกงสุกเราก็มาใส่ไก่นะคะนี่ไก่ยาก็ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่ไก่กันลงไป ตอนนี้เดี๋ยวอยากขออนุญาตนะคะใส่ไก่ก่อน พอใส่ลงไปแล้วเราผัด ไก่กับเครื่องให้ไก่สุกนะคะ เพราะว่าเราผัดเครื่องสุกแล้วทุกคนเราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ใส่ไก่ลงไปเพื่อทำการผัดกับเครื่องแล้วก็มีหัวใจเรามาใส่ลงไปผัดให้มันหอมๆในเครื่องแกงนะคะแล้วก็ใบกรูดเราใส่ลงไปเล็กน้อย เพื่อแก้ข้าวของไก่นะคะในระหว่างที่ว่าเราผัดกับเครื่อง ขอบคุณกันว่าสวัสดีพี่จงนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาผัดไก่ให้ไก่สุกก่อนนะคะก่อนจะว่าเราจะใส่น้ำกะทิลงไป สวัสดีค่ะคุณสาวไทยยินดีต้อนรับสู่บ้านยาเลี้ยวนะคะ เราก็รอให้เครื่องน้ำแกงมันสุกดีก่อนนะคะทุกคนก่อนแต่ว่าเราจะใส่ ผักลงไป เพราะว่าให้ไก่มันเด็กเดียวยาวทำการผัดให้พอว่าเขาหนุ่มถึงก็พอใส่น้ำเทลงไป เราก็ต้องให้เครื่องทุกอย่างนี้มันคลักให้เข้ากัน ให้สุกให้ดีนะคะไม่นั้นประเดี๋ยว ไก่มันจะไม่สุกนะคะ